สวัสดีครับคุยทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์ชัตเตอร์โอเควันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา survey นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นการไป survey ที่โรงงาน Metal Sheet นะฮะที่ที่หนึ่งนะครับที่ สมุทรปราการนะครับบางปูนะฮะ ใกล้ๆตากอากาศบางปูครับประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มา survey ให้กับเพื่อนๆดูว่าช่วงเช้าๆเป็นยังไงนะครับ จริงๆรอบของผมเนี่ยจะเป็นช่วงบ่ายนะครับว่าไม่สะดวกเท่าไหร่ที่จะไปช่วงบ่ายวันนี้ก็ถือติดธุระอยู่ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูช่วงเช้าแล้วกันนะครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. She at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Wanna vibe at the getaway. Shimmy, shimmy, yeah, I got the semi four way. Don't step out the line like this a probate. You hit the line and tried to locate. This for the time, got time for no day. War. Too many, I'm going. Too crazy, and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in the whip we left at. Can't remember anything, but I know we got lit, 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 lit.
ช่วงเช้ามันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันออกไปกับช่วงบ่ายแน่นอนครับอ่าโอเคสำหรับคนที่ เข้ามาดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะก็ประโยชน์ของการมา survey แต่ละครั้งบ้างก็คือหนึ่งก็คือเราได้ดูเรื่องแสงก่อนว่าเออแสงมันมาด้านไหนอะไรยังไง เราจะดูเรื่อง คนที่ไปถ่าย survey ให้กับเราเนี่ยบางทีมันก็ เดาไม่ถูกว่าแสงเป็นยังไงเนาะถ้าไปดูกับตาเนี่ยมันก็จะได้รู้อ๋อ ตัวช่างพวกอุปกรณ์เนี่ยเขาตั้งยังไงอะไรยังไงนะครับว่า Metal Sheet เขาวางยังไงอุปกรณ์ยังไงนะครับมันจะทำให้เราเกิดมุมมองอะไรใหม่ๆเนี่ยคืออีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของเปิดมุมมองของ ตัวเรานะครับ เราไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะ รู้ล่วงหน้าก่อนว่าสถานที่ของเราไปเนี่ยมันมีรถติดไหมหรือว่า มันระยะทางประมาณไหนมีความขรุขระอุปสรรคอะไรบ้างในการเดินทางนะว่าทำให้เราแพลนได้ล่วงหน้าก่อนประมาณนั้นนะครับ เรื่องของการวางแบบนะฮะวางแบบก็คือแบบที่เราจะต้องไปถ่ายเนี่ยแน่นอนครับก็คือว่าเราต้องรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าไปถึงสถานที่นั้นมันแคบหรือเปล่านะครับเราจะต้องใช้สถานที่ขนาดไหนจะต้องใช้แบบกี่คน หรือจะต้องใส่ชุดอะไรประมาณไหนเพื่อให้มันเข้ากับธีมของสถานที่จริงๆนะครับมันจะทำให้ช่วย ในการวางพ็อปวางอะไรของเราได้นะฮะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม การที่เราไป survey พวกเนี้ยแต่ละครั้งเนี่ยมันมันมีค่าใช้จ่ายครับมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็ดูค่าใช้จ่ายของเราดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไปกลับประมาณ สามถึงสี่ร้อย กิโลมันก็ไม่ไหวอะฮะถ้าเกิดอยู่ใน range ประมาณห้าสิบกิโลหรือว่าหกสิบกิโลมันก็ ยังโอเคอยู่มันก็ยัง พอกล้อมแก้มหน่อยนะแล้วช่วงนี้มันราคาน้ำมันมันก็ค่อนข้างจะแพงขึ้นเยอะขึ้นมากเพื่อนๆก็ถ้าจะไป survey แต่ละครั้งดูว่าระยะทางเป็นยังไง แล้วมันคุ้มค่าไหมกับการไป survey นะครับ ปกติแล้วทุกครั้งนะครับการ survey เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับแล้วเราอาจจะต้องติดกล้องติดอะไรไปด้วยเพื่ออาจจะไปเก็บ B-roll หรือว่าไปเก็บสถานที่จริงดูว่ามุมมองเป็นยังไงนะครับผม การที่เราเอากล้องไปนะครับทุกครั้งที่เราเอากล้องตัวจริงๆไปที่จะต้องการใช้เนี่ยเราจะเปิดมุมมองมุมของเลนส์ที่เราต้องการใช้จริงๆนะครับอย่างเช่นผมเอา สิบแปด สามสิบห้า ไป สิบแปด สามสิบห้า ของ Sigma เนี่ยก็ เอฟ หนึ่งจุดแปด ตลอดช่วงมันก็จะช่วยให้เรา เช็คว่ามุมมองของเราเป็นยังไงนะครับมุม wide โอเคไหมหรือว่าต้องเจาะหรือว่าต้องใช้มุมแคบกว่านี้นะครับมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องพิจารณาด้วยว่าถ้าเกิดเราไปแล้วเนี่ยเราจะต้องถ่ายยังไงนะครับเพื่อให้มันใกล้มุมมองนะครับ เรื่องของอุปกรณ์แล้วกันอุปกรณ์ของการถ่ายวิดีโอนะครับ ปกติแล้วถ้าเราอยู่ในสถานที่แคบๆนะครับจะต้องใช้ขาตั้งกล้องไหมหรือว่าจะต้องใช้ handheld หรือว่า จะต้องเป็นพวกด้ามจับกันสั่นอะไรประมาณนั้นมันจะช่วยให้งานเรามานิ่งมากขึ้นแล้วเปิดมุมมองมุมทัศน์ของเราได้มากแต่ว่าสถานที่เนี่ยก็ ต้องดูด้วยนะว่าไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะต้องขนอุปกรณ์ไปหมดขนโดรนขนอะไรไปนะครับมันก็ทำให้เราใช้งานไม่ได้เต็มที่เพราะว่าเอาไปก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันมันมุมมันแคบแล้วก็มันไม่ใช่มุมวายหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ต้องดูสถานที่จริงๆนะฮะอันนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพาไปอ่ะโอเคเนี่ยผมคุยมาเยอะแยะแล้วนะฮะขณะที่ผมกำลังรอเพื่อนกินข้าวเช้านะฮะก็เลยมาพูดคุยประมาณห้านาทีนะฮะยังไงแล้วก็อ่าเดี๋ยวไปดูสถานที่จริงผมจะพาไปแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเค เรามาถึงแล้วครับนวัตกรรม Metal Sheet นะฮะ ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ นี่ก็มา survey กับน้องแอนนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะตอนนี้คือจริงๆแล้วมีคนเข้ามาถ่ายอยู่แล้วนะฮะคือ มีกลุ่มกลุ่มช่วงเช้าจะเป็นช่วงถ่ายภาพ นะครับช่วงถ่ายภาพแล้วเรามา survey เช็คว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างที่ต้องจัดจัดนู่นจัดนี่อะไรนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันเดิมนะครับ อันนี้แบบ สวัสดีพี่ สวัสดีครับ น้าริว โอ้ยกว้างเลยเนี่ย โคตรกว้างเนี่ย เออ โอเคเดี๋ยวเราจะมา survey กันนะฮะคือข้างบนเนี่ยมันจะมีการเปิดแสงเป็นช่วงๆช่วงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าไอ้ข้างใน มันจะมีช่วงไหนบ้างที่จะต้องเติมนะฮะอันนี้ด้านขวามือน่าจะเป็นช่วงรีด แอน แอนเขายังไม่ถ่ายทีเข้าไปดูก่อนนะ อ่า ตอนนี้เหมือนกับมีทั้งหมดสามโซนด้วยกัน โซนด้านขวาตรงกลางแล้วก็ด้านที่เป็นด้านรีดตรงนั้นนะแล้วมีฝั่งนู้นอีกทีหนึ่ง ฝั่งนั้นน่าจะเป็นเป็นคล้ายๆว่า stamp stamp รอนอ่ะอันนี้เรามาดูด้านบนก่อน ด้านบนด้านขวามือสุดเนี่ยน่าจะเป็นประมาณว่า ช่วงเพจมันเนี่ยเป็นตัวคล้ายๆ พับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะฮะมันจะเป็นการถ่ายผมว่าช่วงบ่ายเนี่ยน่าจะไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องแสงแล้วแสงมันน่าจะเข้าตลอด นะฮะตั้งแต่เที่ยงอะไรลงมาเนี่ยเห็นว่าข้างบนโป่งมันนะฮะ แล้วก็ ทีนี้ผมเอา เจ ห้า มานะครับ เปิดที่ประมาณ ถ้าเป็นวิดีโอครับถ้าดูหลังจากหลังหลังจอนะฮะ ผมใช้ฟิลเตอร์ ของ Earth นะฮะเนี่ยมันจะเป็น อ่า Earth เนี่ยก็คือเป็น เอ็น ดี สองถึงสามสิบสองนะครับ เอ็น ดี สอง สามสอง ซึ่งจะเปิดอยู่ประมาณที่ หนึ่ง stop แค่นั้นเอง เนี่ยหนึ่ง stop มันจะได้ถ้าตอนนี้ก็คืออยู่ที่ F เอฟ สอง มันจะ under ไอ เอส โอ สี่ร้อย จริงๆอ่ะถ้าเกิดต้องการ depth มากอ่ะ เอฟ หนึ่งจุดสอง มันยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาเอาเอาฟิลเตอร์ออกนะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะผมว่านะ แต่ถ้าเกิดต้องการ depth อะครับผมแนะนำให้ใส่ตรง เนี่ย มันจะ over มาแล้วประมาณ อ่า ศูนย์จุดสาม stop นะฮะมันจะได้ประมาณที่ หนึ่งจุดแปด ดูก่อนว่าตรงนี้ช่วงพับเป็นยังไง ก็จะ survey ผมจะใช้ เอ็น ดี filter สามสิบสอง ก่อนแล้วกัน นะฮะของ Earth นะครับอาจจะต้องดัน ไอ เอส โอ ถ้ามี Dual ไอ เอส โอ ครับเป็น Native อะของวันนี้เป็น Dual ไอ เอส โอ อาจจะดันขึ้นมาก็ได้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นช่วงพับช่วงอะไร ผมจะถ่ายเป็นช่วงของ B-roll ไปเนี่ยฮะตรงนี้ก็คือไม่มีใครถ่าย แล้วก็เลยมาถ่ายก่อน พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนะครับอันนี้ก็พี่เบิร์ด staff พี่ริวนะฮะ อ่าอันนี้เราก็มาขออนุญาตพี่ริวแล้วว่าเออขอมา survey ก่อนแกว่ามาเลยนะครับโอเคตรงโน้นก็คือเครื่อง ซี เอ็น ซี
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงกลาง
ตรงกลางจะเป็นเครื่องเหมือนเหมือนเดินสายพานอ่าใช่ครับ
เครื่องรีดใช่ไหมครับ อ๋อตอนนี้ก็เครื่องเครื่องพับ
แล้วก็โซนนี้เป็นใช่โซนนี้ทั้งหมดเป็นของกลุ่มสาม
เป็นกลุ่มสามเป็นคือพับ
Got me upside down, spinning around you. I, I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it.
อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการนำกล้องมา survey นิดนึงครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอามาได้นี่ก็สามารถที่จะเห็น มุมมองของกล้องเพราะว่าตาเรามองเห็นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ กล้องมันออกมานะครับซึ่งเลนส์เนี่ยแต่ละเลนส์เนี่ยมันก็จะไม่ ในช่วงเนี่ยมันจะมีความกว้างที่ไม่เหมือนกันนะครับมันจะเป็นมุมมองที่แคบลงมาหน่อยนึง ถ้าตาเราเนี่ยค่อนข้างจะกว้างกว่านะครับมันก็ ขึ้นอยู่กับเลนส์ที่เพื่อนๆใช้มาด้วยนะครับนี่ก็จะเป็น สิบแปด สามสิบห้า นะครับอ่ะต่อเข้ากับตัว จี เอช ไฟ นะครับมันก็จะเป็นตัวคูณประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ นะครับก็เป็นเลนส์พิมพ์นิยม โอเคอันนี้ก็ พามา เปิดดูโลกทัศน์นิดนึงนะครับ <laughs> ว่าเป็นยังไงว่าตอนนี้ก็คือเป็น กล้องที่ถ่ายนะครับถ้าเป็นมุมเลนส์วายก็อีกแบบหนึ่งนะฮะถ้าเอาหลังจากกล้องหลังกล้องนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือช่วงสามสิบห้า อ่ะอันนี้คือช่วงสิบแปด อ่ะช่วงสามสิบห้านะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะโซน โซนเขาเรียกว่าโซนหนึ่งเลยก็จะมีด้านล่างซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นด้านขวามือเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเอ่อถ้าจัดแสงนี่เป็นยังไงนะครับก็ ตรงขวามือนั้นจะมีเครื่องสแตมป์เป็นแค่ว่าสแตมป์เป็นลอนเป็นอะไรเนี่ยครับก็มันจะมีตรงนี้จะมีเลเซอร์ด้วยนะครับตัดเลเซอร์เข้าไป ซึ่งแสงนะที่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับมันก็จะมีเนี่ย แสงมันลงมานะครับแต่ว่า พวก particle ก็คือพวกแสงพวก ambient ที่มันอยู่ข้างบนนะครับ แน่นอนครับคือค่า ซี ไอ อ่ะ มันไม่ตรงแน่นอนคือมันเพี้ยนแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ ทำใจนะครับแล้วก็เอาอาจจะเอาชาร์ตเอาพวกกราฟอะไรมาเช็คสักหน่อยหนึ่งผมว่าน่าจะทำให้สีตรงได้ระดับหนึ่งนะฮะถ้าใครถ่ายไฟล์ RAW ได้ก็ถ่ายไฟล์ RAW ไว้นะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับอ่าตรงนั้นฝั่งนู้นผมจะไม่ไปถ่ายนะครับก็คือ ฝั่งนู้นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเขาเขาถ่ายเป็นถ่ายภาพนะฮะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราพาผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งฝั่งนู้น มันจะเป็น งานคล้ายๆว่ารีดอะไรออกมาเลยนะครับ อ่า นี่จะมีรีดอะไรหมด นะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าเป็น gimbal นะครับ หรือว่า stabilizer ได้ ผมว่าน่าจะดีมาก เพราะว่ามันจะเล่นได้หลากหลายจริงๆนะใครที่มีเลนส์ลายเลนส์อะไรก็เล่นลูกเล่นได้ ผมว่าน่าจะ มันใหญ่มากโอเคอยู่นะ นะตรงนู้นก็จะมีคนถ่ายอยู่ ผมว่าอาจจะได้แค่นี้ครับ ไม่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 ไปยุ่งกับกระทบกับคนที่ถ่ายอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง ทีมงานเขาจะจัดแสงก็คือว่าเห็นไหมยิงไฟมาตรงนั้น นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะ ผมพามา survey คร่าวๆนะ คงจะมีประโยชน์นะสำหรับในคลิปนี้เนาะ วันนี้ผมเองก็มากับแอนนะสองคน มา survey กันช่วงกี่โมงนะวันนี้
ตอนนี้ กำลังจะสิบโมงเก้าเก้าถึงสิบโมง
กำลังสิบโมง อันนี้คือแสงเก้าถึงสิบโมงนะครับ ก็ refer เอาไว้ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะร้อนกว่านี้
วันนี้ฝนตกด้วย
วันนี้ฝนตกมันจะค่อนข้างอย่างนี้เป็นอยู่ในนิคมบางปูนะครับ อ่ะ
ถ้าเกิดฝนไม่ตกแดดอาจจะแรงกว่านี้
ใช่ก็ ก็คงน่าจะได้อะไรอยู่เนาะมันมีสรุปก็คือว่ามันจะมีทั้งหมดสามโซนด้วยกันนะครับ โซนตรงนู้นเลยจะเป็นเครื่องพับตรงกลางก็จะเป็นเครื่องรีดลงมา แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องแต้มนะฮะเครื่องแต้มก็ดู position นั่นเองว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เรียวดีค่อนข้างจะ ดิบดีเนาะแอนเนาะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมพามา survey นะเพราะว่าถ้าเกิดเรามา survey เนี่ยมันหนึ่งเราได้เห็นแสงก่อน สองเราได้เห็นมุมมองนะครับ สามแล้วก็เอ่อเรื่องอุปกรณ์ที่เราเอามา ได้ทุกอย่างที่ที่เราคิดว่าเออมันเตรียมมาสำหรับงานวิดีโอเนาะโอเค วันนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางพี่ริวด้วยกันให้อนุญาตให้เข้ามา survey ก่อนล่วงหน้านะครับเพราะน่าจะมีประโยชน์สำหรับกลุ่มถัดๆไปที่จะเข้ามาดูนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ผมกับแอนนะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. You're a meteor shower, falling down all over me, yeah, you're making me glow. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. Starry-eyed, got me starry-eyed. Yeah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip Your body, boy, I love the way you got me. Starry eyed,
แล้วก็พี่เขาบอกว่า ตรงเนี้ยมาถ่ายฮะให้ระวังพวกขอบขอบมุมมุมพวกนี้ค่อนข้างจะแหลมมากนะครับ เนี่ยแหลมมาก แล้วก็อาจจะบาดได้ถ้าคือให้ถ่ายให้ใส่กางเกงยีนเอาไว้นะครับ ขายาวผมก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย มาถ่าย สั้นมาเลยนะฮะนี่ดูผมสั้นอย่างนี้เลย